สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม มาพอกันกับเซลแมนอมตะขี้เมา chanal ครับเดี๋ยวมื้อนี้ พามาเบิ่งตัวบุ้งกีตัวใหญ่นะครับเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เนาะ แต่ว่า สี่ศูนย์หนึ่งแปด ก็มีคือเก่านะครับจะมีอยู่ข้างหน้านะครับส่วนหลายส่วนห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับมีอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งกาดาวบ่หลายนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นตอนนี้โปรโมชั่นหลายกว่าหมู่แล้วสำหรับรถบุ้งกีนะครับ จะดาวหน่อยนะครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปีหกสามครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ชั่วโมงนะครับคันนี้พร้อมชุดบุ้งกี แล้วก็ตัวทวงหลังมีให้นะครับผม ราคาพร้อมปรับสภาพให้ใหม่อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาซ้ำกันกับตัวใบมีดดันดินรางเลยนะครับปกติตัวชุดบุ้งกีตัวเดียวนี่ก็แพงกว่าอุปกรณ์สามชิ้นของ ชุดใบมีดผานโรตารี่ร่วมกัน ยังบ่ทอชุดบุ้งกีตัวเดียวนะครับผม ตัวนี้ ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ครับ ราคาเงินสดนะครับอ่าดาววันนี้ดาวเริ่มต้น สามหมื่น บาทนะครับดาวเริ่มต้น สามหมื่น บาท รับรถได้เลยนะครับผมทางร้านปรับสภาพให้ไหมครับงบ สามหมื่น บ่ต้องจ่ายยังเพิ่มครับผม รับรถได้เลยครับ สามหมื่น บาทนะครับพร้อมปรับสภาพให้ไหมส่งฟรีถึงบ้านนะครับผ่อนวันนี้ผ่อนรายปีมีงวดย่อยนะครับถ้าเป็นรายปีก็รายปีมีงวดย่อยงวดย่อยเดือนละ สองพันสิบเอ็ด เดือนแล้วก็เดือนที่สิบสองเป็นงวดปีครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับงวดปีนะอันนี้คือรถเดิมๆมาท่านปรับสภาพนะครับ จองแล้วเพิ่นจะเอาไปเช็คไปปรับสภาพให้ใหม่เช็คให้ใหม่เบิดคันนะครับ เครื่องเกียร์เฟืองต่างๆขาดโน่นนี่นั่นหลังคาแตกเอียงเปลี่ยนให้ใหม่สีพ่นให้ใหม่นะครับ ยางหน้าผมจะแถมยางหน้าให้ฟรีหนึ่งคู่นะครับยางหลังพอได้เปลี่ยนนะครับยางหลังเหลือใส่ได้อีกโดนครับ เฟืองท้ายสวยๆครับรถมันบ่ได้ลงหน้าเนาะ มันก็เลยบ่มีขาบ่มีห้อยน้ำเลยนะครับผมก็เลย มาแบบหลอนๆอย่างสิละแบบ อ่าบ่มีห้อยหยังนะครับ เพราะว่ามันยกแต่ถังทวงอะนะ ข้างหลังเขาสิได้เปลี่ยนพวกโซ่ออกนะครับผม พวกโซ่สนิมกินธรรมดาครับ หลังคาก็เปลี่ยน ไฟเบอร์ใหม่งามนะครับปรับสภาพให้ขึ้นเดิมๆ อันนี้คือรถปีหกสามครับผมจะนำเสนออยู่สองคันนะครับเป็นบุ้งกีเกษตรนะครับบุ้งกีเกษตร ปากไงนะครับผม ถ้าผู้ใดแบบว่าใส่สี่สิบแรงเรายกได้หน่อยกับอัพมาเป็นห้าสิบแรงกับยกยกน้ำหนักได้หลายขึ้นนะครับ อันนี้คือสภาพเดิมครับพี่น้องว่าท่านได้เฮ็ดยังนะครับเดี๋ยวเฮ็ดขึ้นเดิมให้เบิดแล้วครับพวก ให้ให้ลิกต่างๆแล้วก็ท่อไอเสียที่เดี๋ยวเปลี่ยนใส่ให้แบบ สภาพเดิมสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งครับ อ่าเป็น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี เนาะ เอส พี ป่ะ โอ้เป็น ดี ที อยู่ เป็น ดี ที อ่าตัวนี้ก็เป็น ดี ที นะครับผม อ่าเป็นตัว ดี ที คือกัน แต่ว่าก็จะมีอีกตัวหนึงเป็นตัว เอส พี ก็มีเนาะเดี๋ยวผมจะอัปเดตเพิ่มเติมกันแล้วกันอีกคลิปนึงอยู่หน้าร้านเนาะ เพราะว่า มันจะมี อ่าอยู่หน้าร้านกับหลังร้านนะครับผมจะบ่ได้ตัดคลิปนะมันจะโดนกันเลย ถ่ายแบบสดๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ว่าตัวนี้เบิ่งแล้วมัน บ่ปานใดนะครับ บ่ปานใดนะเห็นบ่ นะครับ แต่ว่าก็ ก็ปรับสภาพใหม่ก็คือกันแหละครับผมเฮ็ดขึ้นให้ก็ งามคือกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะดูดีกว่าอยู่นะครับ ผู้ใดสนใจตัวใดก็สอบถามเข้ามาเบิ่งนะครับผม แอล สี่สิบ ก็มีนะครับ แอล สี่สิบ ติดบุงกีก็มีคือกันนะครับ ดาวก็ จะบ่ต่างกันหลายหรอกครับซ้ำๆกันนี่แหละนะครับ แต่งวด งวดปีมันจะถึงลงมาเนี่ยอาจจะแปดหมื่นกว่าบาทจริงๆนะครับ ปรับสภาพแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับเฮ็ดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบ เฮ็ดให้งามๆแบบนี้เลยนะครับ คือจังรถใหม่เลยนะครับผม พร้อมส่งแล้วก็สิสวยใสยังสิล่ะครับ สีแบบใหม่ครับหนากว่าเก่าอยู่ได้อีกโดนนะครับผม สีสันสดใสครับฮอดบ้านว่ามันรถใหม่พุ่นละครับผม ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สาม ครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่ สี่สามสี่สาม นะครับ หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับเด้อ เฟซบุ๊กกับเซลแมนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เดี๋ยวอัปเดตคลิปเรื่อยๆนะครับเด้อช่วงนี้เริ่มจะมีเวลาอัปเดตแล้วครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ